ใครกำลังมองหาที่เที่ยวถ่ายรูปสวยๆ ใกล้กรุงเทพในช่วงวันหยุดวีคเอน Bugaboo Travel ชวนมาถ่ายรูปกันที่เขาอีบิด จังหวัดเพชรบุรี จุดถ่ายรูปสุดฮิตที่สวยจนหลายคนเนี่ยเรียกขานว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย โดยทิวทัศน์ที่มีต้นสนเรียงเป็นทิวแถว และเบื้องหลังเป็นภูเขาหินปูนสลับซับซ้อน มีบ่อน้ำเล็กๆ และโขดหินน้อยใหญ่เป็นเบื้องหน้า ดูเป็นภาพที่สวยงาม ถ่ายรูปออกมาเนี่ยบรรยากาศเหมือนเที่ยวเมืองนอกเลยค่ะโดยเขาอีบิดนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตสัมปทานของโรงโม่หินเพชรสมุทรซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ แต่นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถเข้าไปถ่ายรูปกันได้ปกติค่ะ ซึ่งทิวทัศน์สวยๆที่เราได้เห็นกันเนี่ย ส่วนหนึ่งเกิดจากธรรมชาติ และอีกส่วนก็เกิดจากความตั้งใจของเจ้าของพื้นที่ค่ะ โดยทิวสนที่ขึ้นเรียงรายนั้นเนี่ยเขาปลูกไว้เพื่อกักฝุ่นละอองที่เกิดจากการระเบิดหิน ส่วนแอ่งน้ำเล็กๆเนี่ยก็มีไว้สำหรับทำเหมืองแร่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่อย่างใด แต่ดันสวยออกมาจนน่าทึ่งเลยล่ะค่ะ และเนื่องจากที่นี่เป็นโรงงานโม่หิน ควรระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยกันสักนิดนะคะ บริเวณนี้เนี่ยอาจจะมีรถบรรทุกหินขับผ่านตามเส้นทางบนถนนอยู่บ้าง และระวังเรื่องฝุ่นละอองกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ใกล้โรงงาน อาจจะมีฝุ่นอยู่บ้างค่ะ แต่ใดๆที่นี่ก็คือถ่ายภาพสวยมากๆ แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าๆ หรือไม่ก็เย็นไปเลยค่ะ จะได้แสงสวยๆ และไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ